มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติไอ้รักโลภโกรธหลง
เอาไว้ให้
ไม่ถนัดบรรยายธรรม พอมันไม่ถนัดบรรยายธรรมมันก็เลยไม่รู้จะพูดอะไร
ไม่มีเลยค่ะ
เชิญโยมนันถาม คนถามเก่งไม่มาวันเนี้ยคนถามเก่งเขาไม่มา
เอาการ ที่มัน อยู่ในหัวนี่ค่ะพี่ มีอะไรบ้าง
วิธีสลัดความคิดที่มันอยู่ในหัว ก็คือลักษณะที่จิตมันไปจับเอาความนึกคิดในกองสัญญาที่มันผุดขึ้นเนาะเราก็มันจะเป็นความฟุ้งซ่านวิธีออกจากตรงนั้นเนี่ยก็คือการย้ายนะเขาเรียกว่าย้ายความคิด ย้ายจิตไม่ใช่ย้ายความคิด ย้ายจิต ให้จิตไปทำงานอย่างอื่นนะก็คือหางานให้หางานอื่นให้จิตทำอย่างเช่นนะอย่างเช่นบางคนก็อาจจะ ถ้าเกิดเราทำงานอยู่เนาะเขาเรียกว่าทำงาน มีหน้าที่ทำงานอยู่ก็อาจจะเอาปากกาขึ้นมาถูปากกานะแล้วก็มองเอาตาเราเนี่ยมองแล้วก็ดูปากกาจับปากกาอยู่เนี่ยมันก็จะออกจากความคิดได้ชั่วขณะนะพอมันมีความคิดที่ฟุ้งซ่านไปแล้วก็ย้ายจิตไปทำอย่างอื่นก็อาจจะไปเพ่งดู วัตถุหรือว่าเอาตาเราไปดูวัตถุสิ่งของอื่นๆให้มันออกให้มันพ้นจากความนึกคิดในสมองไปนะก็คือการ พยายามเขาเรียกว่าเป็นการพยายามนะเอาจิตเราไปจับกับสิ่งอื่นนะหรือไปหางานให้จิตเราทำอย่างอื่นนะเราก็จะออกจากความฟุ้งซ่านในความนึกความคิดได้นะชั่วขณะหนึ่งประมาณหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพูดถึงในแนวทางของการปฏิบัติเนี่ย เมื่อเรารู้ว่าเรานะเรามีสติรู้ว่าเรามีความฟุ้งซ่านไปในเรื่องของ ความนึกความคิดนะความนึกความคิดวิธีออกจากความนึกความคิดเนี่ยมีอยู่ประมาณแค่ สองลักษณะนะลักษณะแรกเมื่อเรามีสติรู้ว่าเราไหลไปกับความนึกความคิดก็ให้ดึงนะดึงจิตนะดึงจิตหรือว่าดึงสติของเราเนี่ยกลับมาอยู่ในฐานที่ตั้งของจิตก็คือลมหายใจนะเข้าออก นะไม่ว่าจะเป็นการภาวนาก็ดีนะจะเป็นการภาวนามีองค์ภาวนานะพุทโธก็ดีนะมาพะทะก็ดีนะสัมมาอรหังก็ดีหรือว่าจะเป็น ยุบหนอพองหนอก็ดีนะแล้วแต่ที่ว่าเราตั้งองค์ภาวนาไว้อย่างไร เมื่อเรารู้นะมีสติรู้ มีสติรู้ว่าจิตนะรู้ว่าจิต เราไหลไปกับความนึกความคิดก็ดึงกลับมาที่ฐานที่ตั้งแห่งจิต อันนี้นะทำสับไปสับมาอย่างนี้นะเราก็จะออกจากความนึกความคิดที่มันฟุ้งซ่านไปได้ กับอีกประเภทหนึ่งนะกับอีกประเภทหนึ่ง การปฏิบัติอีกประเภทหนึ่งเรียกว่าการเจริญสติสัมปชัญญะ ก็ลักษณะเดียวกันนะ ในการเข้าสู่การปฏิบัติปุ๊บ เรามีฐานที่ตั้งแห่งจิตไว้ที่ลมหายใจเข้าออกนะ เมื่อมีความนึกความคิดนะมากระทบหรือว่าเราไหลไปกับความนึกความคิดนั้นเรามีความรู้สึกรู้มีสติรู้สึกตัวแล้วว่ามันเป็นการฟุ้งซ่านไหลไปกับความนึกความคิดนั้นก็ให้เรากำหนดนะก็เรียกว่ากำหนดรู้ความนึกความคิดนั้นกำหนดรู้อย่างไรก็กำหนดง่ายๆนะกำหนดรู้แค่ว่าอ๋อ ถ้ารู้ว่ามันเป็นนึกนะรู้ว่ามันเป็นนึกนะสติรู้ว่ามันเป็นนึกก็ให้กำหนดว่านึกหนอนึกหนอนึกหนอ ถ้าสติมันรู้นะมันรู้ ว่าเป็นคิดนะก็ให้กำหนดคิดหนอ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  ถ้าเกิดว่ามันสติมันไม่รู้นะว่าเป็นนึกหรือว่าเป็นคิดนะสติมันไม่รู้ว่าเป็นนึกเป็นคิดนะมันเป็นเพียงแค่ความรู้ไหลผ่านมาโดยที่สติเราเนี่ยไม่สามารถรู้ว่าเอ้ยอันมันเรียกว่านึกหรือว่าเรียกว่าคิดนะอันนี้นะ ก็ให้เรากำหนดเป็นกลางๆแค่ว่ารู้หนอรู้หนอรู้หนอ แล้วก็เฝ้าดูจนความนึกความคิดนั้นนะมันดับไป พอความนึกความคิดนั้นมันดับไปนะเราก็กลับมาอยู่ที่ลมหายใจนะเป็นฐานที่ตั้งนะอยู่อย่างเงี้ยนะทำสับไปสับมาไม่ว่าสภาวะธรรมใดนะที่ไม่ได้หมายเอาแต่คำว่านึกคำว่าคิดพอเราเข้าสู่การปฏิบัติสภาวะธรรมใดก็แล้วแต่นะสิ่งใดก็แล้วแต่ที่มากระทบในอายตนะทั้ง6ตาหูจมูกลิ้นกายใจนะให้เรากำหนดรู้นะกำหนดรู้ทุกสภาวะที่มากระทบเราเลย เวลาเรานั่งอยู่เนี่ยนะเราเปิดพัดลมนะลมมาถูกกายสัมผัสแต่ต้องกายเนี่ยนะเย็นร้อนอ่อนแข็งเรารู้เราก็กำหนดนะพอมีลมมาสัมผัสที่ร่างกายนะร้อนเราก็กำหนดร้อนหนอร้อนหนอเย็นเราก็กำหนดเย็นหนอเย็นหนอเย็นหนอ นะ แต่ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่ามันเย็นมันร้อนนะกำหนดแค่รู้หนอรู้หนอก็ได้นะรู้หนอรู้หนอรู้หนอ อย่างเช่นถ้าลมมันมาสัมผัสแต่ต้องกายเราเนี่ยเรามีความรู้สึกนะกำหนดรู้หนอรู้หนอมันไม่ดับสักทีนะเพราะลมมันก็ยังพัดอยู่ปกตินะเราก็กำหนดแค่รู้หนอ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 อยู่ได้ประมาณหนึ่งพอมีสภาวะอื่นที่มากระทบนะมากระทบกับร่างกายเราสภาวะอื่นนั้นนะมันเด่นชัดนะมันเด่นชัดอย่างเช่นความนึกความคิดมันเกิดขึ้นนะมันเกิดขึ้นเราก็รู้ว่าความนึกความคิดนั้นเกิดขึ้นแล้ว เราก็ละนะละออกจากกายเลยนะละออกจากการความรู้สึกทางกายไปกำหนดรู้ใน ความนึกความคิดนะหรือว่าสภาวะธรรมนั้น จนสภาวะธรรมนั้นค่อยๆมันค่อยๆ เป็นไปด้วยกฎแห่งไตรลักษณ์ก็คือมีความแปรผันเสื่อมไปนะตามวาระกาลเวลาพอมีความ <coughs> รู้สึกแปรผันเปลี่ยนไปเป็นตามกาลเวลาในกฎแห่งความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา นะ สิ่งใดที่มีการเปลี่ยนแปลงมีการเคลื่อนที่มีการเสื่อมสลายไปนะนั่นเรียกว่าอนิจจัง เมื่อมีเกิดความเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงเคลื่อนที่ไปหรือว่าเสื่อมสลายไปสิ่งนั้นนะเป็นอนิจจังแล้วสิ่งนั้นย่อมเป็นทุกข์นะนั่นคือทุกข์ในทุกขังทุกข์ในความเปลี่ยนแปลงทุกข์ในความเสื่อมสลายไปของสภาวะธรรมนั้นๆ เมื่อถึงเราเห็นความเป็นทุกข์ในความเป็นสามัญลักษณะนั้นแล้ว พอเราเห็นตรงนั้นแล้วเนี่ยนะก็ให้เราหมายเอาว่าสิ่งใดก็แล้วแต่หากเราไม่สามารถบังคับบัญชานะไม่สามารถบังคับบัญชาควบคุมมันได้สิ่งนั้นนะไม่ใช่ของบุคคลใครเขานะไม่สามารถบังคับบัญชาได้สิ่งนั้นเรียกว่าอนัตตา เมื่อสิ่งใดเป็นอนัตตาสิ่งนั้นไม่สามารถที่จะเป็นของใครของเราได้นะหรือว่าเป็นอัตตาตัวตนของเรา เมื่อสิ่งใดที่ไม่ใช่ของเราไม่ควรยึดมั่นถือมั่นนะไม่ควรยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นหรือว่าสภาวะธรรมนั้นๆเมื่อเราเห็นเป็นอย่างนี้นะเราเห็นเป็นอย่างนี้นะเห็นไปตามสามัญลักษณะคือเห็นไปตามกฎแห่งไตรลักษณ์ สภาวะธรรมที่เกิดขึ้นที่เรียกว่ารูปนะที่มาสัมผัสแตะต้องกายเนื้อ หรือว่ามาสัมผัสแตะต้องในส่วนของอายตนะทั้งหกตาหูจมูกลิ้นกายใจ สัมผัสนั้นเรียกว่ารูปนะใจที่ไปรู้นั้นเรียกว่านามนะ ให้เราทำความนะทำความเข้าใจนะทำความเข้าใจทำความเห็นให้เป็นไปตามกฎแห่งไตรลักษณ์คือมีความเสื่อมสลายไปมีแปรผันไปสิ่งใดที่แปรผันไปเสื่อมสลายไปนั่นเป็นทุกข์สิ่งใดนั้นเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตา นะเราทำความเข้าใจอย่างนี้นะกับทุกสภาวะธรรมที่มากระทบนะเห็นซึ่งความเกิดขึ้นแห่งรูปและนามเห็นการดับไปแห่งรูปและนามนั้น เมื่อเราเห็นความเกิดดับแห่งรูปนามเราทำซ้ำๆซ้ำๆเมื่อรูปนามนั้นดับไปก็กลับมาอยู่ที่ฐานที่ตั้งของจิตนะก็คือดูลมหายใจเข้าออก ทำเช่นนี้นะสับไปสับมาสลับไปสลับมาไม่ให้จิตหรือว่า สติของเราตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง การกระทำเช่นนี้เขาเรียกว่าการฝึกวิปัสสนากรรมฐาน การฝึกวิปัสสนากรรมฐานจะทำให้เราได้ซึ่งปัญญาญาณรู้แจ้งเห็นจริงในสภาวะธรรมทั้งหลายที่มากระทบมาแตะต้องเมื่อเรารู้แจ้งเห็นจริงในสภาวะธรรมนั้นก็จะทำให้เราเห็นซึ่งความเป็นไปนะการทำงานของขันธ์ทั้งห้า ขันธ์ทั้งห้าที่มีรูปนะรูปขันธ์หนึ่งนะเวทนาขันธ์หนึ่งสังขารขันธ์หนึ่งสัญญาขันธ์หนึ่ง นะแล้วก็วิญญาณขันธ์อีกหนึ่ง รวมทั้งห้าอย่างนี้เรียกว่าขันธ์ทั้งห้าขันธ์ทั้งห้านี้ประกอบกันขึ้นนะจึงเป็นอุปทานจึงเป็นรูปกายเนื้อนะรูปกายเนื้อตั้งแต่ปลายผมจรดปลายเท้าที่เราเรียกว่ารูปสังขารหรือว่ากายสังขารนี้ นี่คือสิ่งที่ประกอบกันขึ้น ก็คือให้เราทำความปัญญาญาณเนี่ยจะทำให้เรารู้แจ้งในกองสังขารนี้ว่าไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของใครเราเป็นเพียงผู้มาอาศัยขันธ์ทั้งห้านี้เพื่อทำประโยชน์แห่งตนทำประโยชน์ให้กับผู้อื่น เมื่อเราเห็นอย่างนี้เห็นชัดอย่างนี้แล้ว ตาตัว ตนลดทิฏฐิมานะ เราลดทิฏฐิมานะของตนให้เบาบางลงได้นะทำให้เบาบางลงได้ความเป็นอัตตาตัวตนของเราก็จะเบาบางลง เราก็จะเดินทางเข้าไปสู่ความเป็น พระอริยมรรคพระอริยมรรค ทำอย่างเงี้ยอยู่เนืองๆอยู่เรื่อยๆนะทำไปเรื่อยๆทำเนืองๆทำบ่อยๆทำซ้ำๆนะจนเกิดปัญญาญาณอย่างรู้นะปัญญาญาณรู้แท้ รู้ในความเป็นไปในการเห็นเกิดดับแห่งรูปนาม เมื่อเราเห็นอย่างนั้นแล้วนะปัญญาญาณก็จะเกิดขึ้นเขาเรียกว่าญาณที่หนึ่ง นามรูปปริเฉทญาณ
เอ้ยปิดไมค์ก่อนลูกองค์ดำ เดี๋ยวแม่ขอถามองค์ดำหน่อยสิ องค์ดำเวลาขึ้นไลฟ์แม่เนี่ยทำไม ชอบแบบเปิดคลิปเสียงหรือ แบบอะไรหรือว่าเจตนาหรือว่าไม่ได้ปิดไมค์ บอกได้ไหมคะ เมื่อวานก็ครั้งหนึ่งละ ว่า